ก็อาจารย์เสรีพูดในส่วนที่ผม เตรียมไว้จะพูดก็พูดได้ดีกว่าผมด้วยนะ ก็
อืม
ดีมากเลยครับ เอ่อ เอ่อผมเนี่ยในฐานะ ภาคประชาชน ก็คงจะ ต้องทำตามนะฮะทำตามทางราชการที่ทำนายไว้ว่า จะมีน้ำท่วมหรือไม่ท่วมถ้าทางราชการบอกว่าน้ำท่วม เราก็เตรียมการอีกอย่างหนึ่งถ้าบอกว่าน้ำไม่ท่วมไม่ต้องเตรียมการเราก็ ดีใจนะฮะ ทีนี้ เท่าที่ฟังมาเนี่ยยังไม่ฟันธง ยังไม่ฟันธงนะครับว่า อาจารย์เสรีเขายังไม่ฟันธงว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วม ได้แต่บอกแนวโน้มภาคอีสานภาคใต้ภาคกลาง แล้วบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้เนี่ย ผมก็ อยากจะสะท้อนกลับไปว่า ในสิ่งที่ อาจารย์ทั้งหลายได้พูดเนี่ยนะครับ ก็ก็อยากให้สื่อให้ชัดมากกว่านี้ คือให้ชัดเจนมากกว่านี้แล้วการสื่อ เวลาเขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ อันนี้ชาวบ้านเนี่ยสงสัยมากเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยวันนี้ฝนตก
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ฝนตกที่เมืองนนท์เท่านั้นเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่โอ้โหพื้นที่มันมากมายเกินไม่รู้พื้นที่ไหนไม่บอกเลยเตรียมกันทั้งจังหวัดเลย
อืมอืม
อย่างนี้เดือดร้อนทั้งจังหวัดนะครับแต่ตกเขาบอกว่าตกแค่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
<chuckles>
ตกที่บางบัวทองปากเกร็ดก็เตรียมการแล้วก็เตรียมการเปล่าเลยไม่
อืม
ไม่ได้รับผลอะไรเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเรื่องสื่อเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับเรื่องการใช้ภาษาที่จะบอกกับชาวบ้านนะ
อืม
คือที่เราพูดกันทั้งหมดนี่เรารู้เรื่องของเราทั้งหมดนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ไม่ค่อยเข้าใจ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่เขาแกล้งไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจจริงๆนะ
อืม
ผมก็เตรียมเรื่องนี้ว่าเรื่องสื่อเนี่ยผมเขียนไว้เลยนะครับเรื่องสื่อนี่ผมเขียนไว้ว่า หนึ่งสื่อต้องใช้ภาษาชาวบ้าน สอง
อืม
สื่อต้องมีสาระ และในและสาระที่ว่าเนี่ยมันมันต้องชัดเจนมีวันเวลาอะไรทั้งหลายที่ชัดเจนนะฮะสื่อเนี่ย แล้วก็ สื่อเนี่ย บางทีเราใช้ทางทีวี อีกช่องพูดอย่าง อีกช่องพูดอย่างอีกช่องพูดอย่าง พูดคนละอย่างแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะเหมือนกันมันขายข่าวมันเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะไอ้พูดซ้ำๆซ้ำๆๆไม่รู้แชร์กันแต่ละแต่ละช่องแต่ละช่องก็ดีก็ดีขึ้นนะอย่างนี้ดีขึ้นพูดเหมือนกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
อีกคนไม่ดูช่องนู้นก็มาดูช่องนี้เขาได้เห็นกันไปแต่ส่วนใหญ่มักจะปิดอ่ะพอพูดเรื่องเรื่องน้ำฝนก็จะปิดกันเราจะกระตุ้นยังไงให้ประชาชนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องละครเลยให้ดูให้เหมือนละครได้ได้ อย่างเนี้ยอันนี้แหละเราต้องเป็นหน้าที่ของเอ่อทางราชการที่จะต้องไปส่งเสริม ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาสนใจในจุดนี้นะครับคือการการจัดการน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเคยชินของชาวบ้านเนี่ย คือมันมันถึงจะท่วมแต่ว่ามันมันก็ไม่ถึงตาย เราไม่เคยเจอแบบประเภทรุนแรงเหมือนต่างประเทศเหมือนประเทศอื่นๆเนี่ย ไอ้พายุอะไรเนี่ยมาตอนนาโดอะไรเราไม่เคยเจอเราเจอแบบท่วมแล้วอย่างภาคกลางเนี่ยท่วมมาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะน้ำมันไหลช้าอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ ผมจะพูดถึง เรื่องเรื่องแผนนะครับเรื่องแผนเอาเข้าเรื่องแผนของอาจารย์เสรีดีกว่า เรื่องแผนที่เราพูดกันก็คือว่า ในทางปฏิบัติกรมชลประทานในฝ่ายปฏิบัตินะครับส่วนใหญ่เนี่ย ในพื้นที่เนี่ย เขาจะ ดูที่กรมชล สทนชเนี่ย เป็นหน่วยงานเกิดขึ้นมาใหม่เขาก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ประชาชนน่ะแต่กรมชลเนี่ยมันเป็นของเก่าเขาเข้าใจอยู่ งั้นการในช่วงนี้ในระยะนี้ เราต้อง สื่อผ่านทางกรมชลเนี่ยในพื้นที่กรมชลประทาน นะครับในพื้นที่ชลประทานเนี่ยแต่ถ้านอกเขตชลประทานเนี่ย กรมชลประทานไม่ได้ดูแล แต่ชาวบ้านก็ยังฝากไว้กับกรมชลประทานอันนี้สทนช จะต้องหาทางแก้ไขว่า จะทำยังไงให้หน่วยงานไหนเข้ามารับผิดชอบนอกเขตพื้นที่ชลประทาน นะ แต่ว่าเรามีชลประทานจังหวัด ชลประทานจังหวัดก็จะไปดูแลพื้นที่เป็นการประสาน ในลักษณะประสานมากกว่าแต่เราไม่มีพื้นที่ไม่มีระบบบางถ้านอกเขตชลประทานเราไม่มีระบบ เมื่อไม่มีระบบก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าเรายังไม่ได้พัฒนาเราก็ไม่มีทางน้ำเราก็ยังไม่มี ทางผ่านน้ำ ทีนี้ ในการ บริหารจัดการน้ำถ้าสมมุติน้ำท่วมนะครับ ถึงแม้จะไม่ควันธงเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดยังไม่มีควันธงที่ผมออกความเห็นว่าไม่ควันธงเนี่ย เอาว่าถ้าถ้าถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆเนี่ย ผมขอเสนอว่า ต้องมีการสร้างเครือข่าย ต้องมีการสร้างเครือข่ายให้ประชาชน ก็กรมชลประทานก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำที่อธิบดีพูดแล้วนะครับ ผมลงไปถึงวัดด้วยนะครับเจ้าวาดด้วย เจ้าวาดนี่มีบทบาทมากในพื้นที่ท่านท่านต้องเข้าไปถึงชาวบ้านไอ้ถึงวัดเลย วัดนี่เราใช้ประโยชน์จากหลวงพ่อนี่ ช่วยกันพูดให้ชาวบ้านเข้าใจ ถ้าพูดหลวงพ่อเข้าใจนี่หลวงพ่อเวลาเทศมีงานมีการอะไรเนี่ยให้หลวงพ่อแถมก็ไปด้วย ในเรื่องการสื่อของเราเนี่ยเอาไปฝากหลวงพ่อได้เลยและหลวงพ่อนี่เทศเก่ง เก่งทุกองไปฟังนะผมใช้ใช้อาศัยพระมาเยอะแล้วนะครับในการบริหารจัดการน้ำเนี่ย แล้วก็มีงานศพกลางคืนพระก็พูดได้ นะฮะ มีงานบวชพระก็พูดได้มีทอดกฐินพระก็พูดได้ทอดพระป่าท่านก็ฝากให้ได้นะครับอันนี้ เราใช้เครือข่ายที่ผมพูดว่าเครือข่ายเนี่ยวัดเนี่ย มีประโยชน์มากในการที่จะบริหารจัดการการระบายน้ำ ทีนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณวันนี้องค์กรปกครองปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลนี่มีความสำคัญมาก มีความพร้อม แล้วเขามีการเลือกตั้งมีการหาเสียงอย่างเนี้ย เขาทำงานแข่งขันกันเขาทำงานเพื่อสร้างผลงาน งั้นเราผมมีความคิดว่านะครับ ถ้าทางราชการเนี่ยเข้าไปใช้บริการกับ อบต.เทศบาลให้เป็นเครือข่ายที่สำคัญ แล้วก็มอบ ร่วมกันวางแผนนะครับร่วมกันวางแผน กับเทศบาลกับอบต.แล้วกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน กับกรรมการอบต.เนี่ย ผมว่ามันจะ ทั่วเลยนะครับทั่วทั่ว ทั่วถึง ใกล้ชิดถึงตัวคนแล้วใกล้ชิดถึงประชาชนครัวเรือนแล้ว งั้นถ้าใช้อบต.เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็อาศัยอบต.นี่เป็นศูนย์ปฏิบัติการ เอากรมชลประทานไปนะครับเอา บรรเทาไปไป เอา หน่วยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงไปจุดศูนย์รวมที่อบต.ผมว่าใช้อบต.กับเทศบาลนี่นะครับที่จะเสนอเนี่ย ดีที่สุดในตอนนี้นะครับเราไม่มองเราอย่าไปมองเรื่องเรื่องอื่นมาปนกับเรื่องน้ำเรื่องน้ำเนี่ยเราถือว่าเราต้องการมวลชน ที่เข้าถึงประชาชนเป็นหลักนะครับ เอาอบต.เป็นจุดศูนย์กลาง ทีนี้ สำคัญว่าขณะนี้เรากำลังจะใช้สื่อทางโทรศัพท์ ชาวบ้านนี่เขาไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมเคยประสานงานกับหลายโรงเรียนนะครับโรงเรียนมัธยมในพื้นที่เนี่ย ว่าทำยังไงให้มีการบรรจุ เนื้อหาสาระของน้ำนี่ครับอาจจะเป็น หัวข้อหนึ่งของวิชาเกษตร หัวข้อหนึ่งของวิชาอะไรสิ่งแวดล้อมเนี่ย พวกม สี่ ม ห้าเนี่ยพวกเนี้ย สามารถรับรู้อะไรได้ดีแล้วก็ เขานักเรียนเนี่ยมีทุกครอบครัวเรือนจะมีนักเรียน งั้นนักเรียนเนี่ยเราจะส่งสื่อไปทางนักเรียนเนี่ยผมว่ามันจะเกิดประโยชน์มาก เราให้ความรู้ไปและเด็กก็ไปใช้โทรศัพท์ นะเปิดโทรศัพท์ดูตามไลน์ตาม เฟซบุ๊กหรือว่าตาม Google อะไรพวกนี้สามารถที่จะไปบอกพ่อแม่พี่น้องของเขาได้ งั้นอาศัยเด็กให้ดีที่สุดในยุคนี้นะครับ เด็กมันใช้สื่อเก่งแต่ชาวบ้านเนี่ย ถ้าเขาดูทีวีเนี่ย เขาก็ผ่านไปดูเกี่ยวกับเรื่องละครไปต้องให้เด็กเนี่ยพูดง่ายพูดภาษาชาวบ้านให้เด็กยัดเยียด ข้อมูลเหล่านี้ให้พ่อแม่พี่น้อง ใช้เด็กเป็นเครื่องมืออันนี้ผมก็ มีความเห็นนะครับว่าจะต้องทำอย่างนั้น ทีนี้เครือข่ายอีกอันหนึ่งก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สจสสเนี่ยต้องเข้าให้ถึง เพราะ สจสสพูดอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาฟังชาวบ้านเขาเชื่อ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยณวันนี้ก็เหมือนกันมีปัญหาในพื้นที่ที่ผมไปดูแลตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย ผมพูดไป อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าสสหรือสจไม่เสริม ก็ยังไม่ชัดเจนนะ งั้นสสนี่เขาจะขมวดให้เรา สจก็สมวดขมวดให้เรางั้นมัน ในการปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องการจัดการบริหารเรื่องระบายน้ำเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องมีเครือข่ายเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าเครือข่าย ทีนี้เรากำลัง เอ่อเอ่อดรสมเกียรติพูดนะครับดรสมเกียรติพูดเนี่ย ดรสมเกียรติว่าเรามี คณะกรรมการเรามีอนุกรรมการเยอะแยะหมดเลยในพื้นที่เนี่ย ผมว่าคนมันจะมากกว่างานแล้ว เพราะอนุกรรมการทั้งนั้น ผมอยากให้เปลี่ยนนะ กรรมการนี้ให้น้อยลง คณะทำงานนี้ให้มากขึ้น เพราะคณะทำงานนี้คือคนทำงาน คณะกรรมการคือมีหน้าที่ประชุม พอมีหน้าที่ประชุมแล้วเนี่ย มันไม่ได้ทำงานประชุมอย่างเดียว ใช่ไหม ต้องเอาคณะทำงานคณะทำงานเนี่ยสร้างบทบาทให้เขาทำงานลงไปเลย มีทีมงานเขาเรียก task force อะไรเนี่ยลงไปพื้นที่ แล้วเราทำงานง่าย นะครับ มามาหน่วยงานที่ผมอยากจะให้ ทางหน่วยราชทางราชการเนี่ยนะ ยึดอำเภอยึดตัวอำเภอเนี่ยไม่ต้องถึงจังหวัด ในทางปฏิบัตินี่ไม่ต้องถึงจังหวัดจังหวัดนี้ให้เป็นเพียงสนับสนุนและกำกับลงมาเท่านั้นเอง แต่ทางปฏิบัติเนี่ยนะครับขอให้ใช้อำเภอเนี่ย เป็นหลักเลย ในอำเภอเขาคุมอบต เทศบาลในอำเภอเขาคุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับมหาดไทยขึ้นอยู่ในอำเภออยู่แล้ว แล้วเข้าถึงประชาชนมากกว่าถ้าจังหวัดนี่มันไกลขึ้นไปมันสูงขึ้นไปนะครับ ทำยังไงให้หน่วยงานและการนี้ตั้งหน่วยงานระดับอำเภอขึ้นมาให้ได้ ระดับอำเภอที่อยู่เคียงข้างในอำเภอ เรามีตอนนี้เนี่ยเรามีชลประทานจังหวัดใช่ไหม เรามีเอ่ออะไรสทนชมีหน่วยของจังหวัดใช่ไหม ผมอยากให้ตั้งเป็น ของอำเภอเลย มีไหมของอำเภอถ้ามีแล้วก็ดี ถ้าไม่มีขอให้ตั้งเลย เพราะว่าผมทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ลงพื้นที่เนี่ย นายอำเภอทั้งนั้น แล้วนายอำเภอเนี่ย พูดง่ายๆว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างจังหวัด กับกึ่งกลางกับประชาชน งั้นตรงนี้จะเป็นจุดบริหาร จุดกลางที่สุดเลยในในอำเภอนี่ และในอำเภอเนี่ย แต่ละอำเภอเนี่ย ก็ ยังหนุ่มอยู่ยังสดสดร้อนร้อนอยู่ ก็ทำคะแนนกันอยู่ที่จะขึ้นเป็นปลัดขึ้นจะเป็นอะไรเนี่ยก็สร้างผลงานกันมากมาย อันนี้เราใช้อำเภอให้เป็นประโยชน์แล้วจะทำงานบริหารจัดการน้ำเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นให้ข้อมูลได้ดีขึ้นอันนี้ผมพูดถึงเรื่องการสร้างเครือข่ายนะครับ ต่อไปผมมาพูดเรื่องแผน มาพูดเรื่องแผน ในการบริหารจัดการน้ำเกี่ยวกับเรื่องการระบายน้ำ กรณีเกิดอุทกภัยนะครับ ผมคิดว่า ทางสนชก็ดี ทางกรมชลประทานก็ดีนะครับ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับ ควรจะมีแผนชัดเจนในการระบายน้ำมีทางน้ำที่ชัดเจน มีทาง ผันน้ำชัดเจน ว่ากรณีน้ำเท่านี้ ถ้าน้ำปกติเนี่ยเราจะปล่อยลงทางน้ำธรรมดา น้ำคือมันไม่ล้นตลิ่งอ่ะไม่มีการล้นตลิ่งเนี่ยคือระบายน้ำเป็นธรรมดาไม่มีใครเดือดร้อนอย่างนี้ แต่กรณีน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย ตอนนี้เพิ่มขึ้นในระดับไหนอ่ะ ถ้าสมมติว่าเจ้าพระยานี่ไปเช็คที่นครสวรรค์เนี่ยถ้านครสวรรค์ เท่าไหร่คิว คิวบิกกี่คิวบิกเมตรต่อวินาทีกี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วเนี่ย เราก็เข้าแผนสองเข้าแผนหนึ่งเข้าแผนสองเข้าแผนสามเนี่ย นะครับ เพราะไอ้การทำแผนพวกนี้นะครับ ถ้าเราใช้แค่แผนหนึ่งก็ไม่เป็นไรแสดงว่าปีนี้ฝนปกติ ไม่ไม่มากนักใช้แผนสองนี่หมายความว่ามันเกินปกติแล้ว ใช้แผนสามนี่หมายถึงว่าอุทกภัยเข้าไปแล้วไอ้นี่เราไปตั้ง สมมติฐานของเราเองแต่ผมแนะนำว่าให้ทำแผนลักษณะนี้ พอแผนลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็เหมือนทำโมเดลนะครับเหมือนเหมือนมันทำภาพจำลองขึ้นมาเดี๋ยวนี้ทำง่าย เมื่อก่อนกรมชลประทานเนี่ยดูเหมือน ส่วนชลศาสตร์เนี่ย อาจารย์วิทยาสมาหารสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ท่านทำโมเดลขึ้นมาทำแบบจำลองขึ้นมาเป็นทางน้ำแล้วลองปล่อยน้ำจากต้นน้ำลงมาดูน้ำจะไหลไปทางนู้นทางนี้แล้วมันจะล้นถึงนั้นถึงนี้ทำผมเคยไปดู แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมาปั้นหินปั้นปูนปั้นดินอะไรอีกแล้ว เรามีเครื่องมือมีคอมพิวเตอร์มีอะไรไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย เราก็ทำแผนทำผังจำลองขึ้นมาพอจำลองขึ้นมาปั๊บแล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปว่าน้ำเท่านี้ เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์น้ำก็จะไหลแล้วเรารู้ศักยภาพของทางน้ำแต่ละทางน้ำอยู่แล้วว่าน้ำสามารถทางน้ำแต่ละทางน้ำเนี่ยรับน้ำ ได้ปริมาณเท่าไหร่ เมื่อเรารู้ว่าทางน้ำรับน้ำได้เท่าไหร่เนี่ยเราสามารถ กำกับได้ว่าทางน้ำเนี้ยต้องปล่อยน้ำลงไปเท่านั้นทางทางน้ำนี้ปล่อยไปนั้นนั่นคือต้องบรรจุอยู่ในแผนทั้งหมด ทีนี้อาจารย์เสรีบอกว่าต้องให้ชาวบ้านร่วมด้วยนะครับ ในเรื่องยุ่งยากอย่างนี้ ทางราชการต้องทำก่อน และทางราชการก็ สร้างเป็นโครงขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วเอาโครงเหล่านี้ไปหาข้อมูลจากชาวบ้าน ให้ชาวบ้านนี้ให้ข้อมูลเรามา แล้วเราก็จะร่วมกับชาวบ้านในตอนนั้นแหละแต่เราต้องเริ่มก่อน ถามว่าในประเทศไทยเนี่ย ทุกลุ่มน้ำนี่เรารู้ไหม เรามีกรมชลมาหนึ่งร้อยสิบเก้าปีเราก็รู้หมดแล้วในแต่ละลุ่มน้ำเนี่ย ไอ้ที่มีทางน้ำอย่างไรอะไรภูมิเทศเป็นภูมิประเทศเป็นยังไง contour ในละพื้นที่ตรงไหนที่ลุ่มที่ต่ำเรารู้หมดแล้ว เราก็ใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ไปนะฮะ แล้วก็ไปถามชาวบ้านว่าพอใจไหมแผนนี้เขาจะออกความเห็นอะไรเราก็มาปรับแผนกับชาวบ้าน เรามีเครือข่ายเรามีไปทำระดับจังหวัดก็ได้ไอ้ลักษณะแผนนี้มันใหญ่แล้วเราลงค่อยกระจายไปอำเภอและไอ้อำเภอนี้แก้ไขดูว่าจะเอากับเราหรือไม่ที่อาจารย์เสรีว่าเขามีส่วนร่วม เขามีส่วนร่วมคือมาว่า เราทำโครง เขาใส่ข้อมูล ลักษณะอย่างเนี้ย ไม่ทราบว่าผมพูดเป็นอย่างเนี้ย มันจะยุ่งยากไปไหมแต่ว่าแต่ถ้าไม่มีแผนไม่มีผังไม่มีอะไรเนี่ย ผมว่า ชาวบ้านครับไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาเขารออยู่ว่าถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ย น้ำท่วมอยู่ที่พิจิตรเนี่ย จะมาบ้านเขาไหม ถ้ามีแผนนี่รู้กันเนี่ยเขาก็จะกระจายของเขาว่าเออถ้าอย่างนี้นะ มาบ้านเราแน่ ถ้าแค่นี้ไม่มาบ้านเรา นะครับ เอาอีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องการส่งแผน เมื่อวางแผนครับแผนสำเร็จรูปไม่ต้องส่งแผนละ ส่งส่งต่อนะครับส่งต่อเอาแผนนี้ไปส่งต่อให้กับหน่วยต่างๆให้เข้าใจตรงกันหมดกันแล้วแล้วก็จัดการไปตามนั้น แต่แผนเนี่ยมันต้องไม่ไม่แข็งที่อาจารย์ว่าแหละต้องปรับเปลี่ยนได้ กรณีเนี่ย ในในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยผมก็เจอมาบ่อยนะครับคันถึงนั้นขาดประตูถึงนี้ขาดบางสมศรีก็ขาด ไอตอนบางสมศรีขาดผมพูดนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะลืมใช่ ตอนบางสมศรีขาดเนี่ยเมื่อปีห้าสี่เนี่ย ผมดีใจมาก ผมดีใจจริงๆบางสมศรีขาดเนี่ย แต่ว่า คนที่ไม่ดีใจก็คือ ฝ่ายบริหารจัดการต้องรีบไปดำเนินการปิดกั้นใช่ ไอ้ผมก็มันนั่งเป็นทุกข์ไว้ทำไมไปปิดกั้นทำไมแต่ไปบอกว่าไม่ให้ปิดกั้นก็ไม่ได้ผมเป็นหัวหน้าโครงการส่งน้ำและบำรุงสาโคกกระเทียมตอนนั้นผมดูแลทุ่ง ท่าวุ้ง น้ำส่วนนั้นลงไปทุ่งท่าวุ้งทั้งหมดและพื้นที่ที่ผมดูแลในโครงการตอน มันไม่มัน มันไม่ได้เสียหายอะไร ยังไม่เสียแต่ว่าพอ พอบางสมศรีขาดมันลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็เสียหายแต่ว่า ถ้ามันมัน มันขาดลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่ ลดปริมาณน้ำในลำน้ำเจ้าพระยาได้ดีโดยที่เราไม่ต้องไปตัดไปฟันไปอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับในคันกั้นน้ำที่ประตูระบายบางขนสีจุนสมศรีอยู่ถึงหน้าอุทกภัยเขามีตัวแทนชาวบ้านไปเฝ้าคันกั้นน้ำนะครับทุกวันเนี่ยเขากลัวทางราชการจะไปตัด แต่พอมันขาดเองเราก็ไปซ่อมมันผิดถึงนี้มันผิดแล้วมันลงไปฝั่งตะวันออก ใช่ไหม ตอนหลังเนี่ยพยายามเอาลงทางฝั่งตะวันออกนะปีห้าสี่เนี่ยแต่สุดท้ายก็มาลงฝั่งตะวันตกใช่ไหมอันนี้ผมไม่พูดถึงปีห้าสี่อะผมจะพูดต่อไปในเรื่อง เอ่อการส่งมอบแผนเพื่อให้ส่วนต่างๆนี้เข้าใจแผนร่วมกันและปฏิบัติร่วมกัน ทีนี้กรณีผันน้ำเนี่ยตอนนี้กรณีผันน้ำถ้าน้ำเกินไปถ้ากรณีผันน้ำเนี่ย ในแผนเนี่ยเรามีวิธีการอยู่แล้วว่าเราจะผันน้ำไปยังพื้นที่ไหนเราจะผันน้ำไปในเส้นทางไหน มันมีอยู่เรียบร้อย และชาวบ้านรู้เรียบร้อยเราส่งแผนกันเรียบร้อยรู้เรียบร้อยอย่างเนี้ยเราบริหารจัดการง่ายเราจะผันลงไปเนี่ยเขาไม่ว่า แต่ปีห้าสี่ พยายามผันไปทางตะวันออกใช่ไหม พอลงไปทางตะวันออกไม่ได้ มันมาที่ดอนเมืองใช่ไหมพอมาดอนเมืองแล้วน้ำท่วมมันจะเข้าสวนดุสิตแล้วใช่ไหมมันจะไปที่ลานพระรูปเหมือนปีแปดห้าแล้วใช่ไหม ก็เลยใช้วิธีการยังไงรู้ไหม วิธีการมาตัดคันที่ลานเทใช่ไหม ที่บางไทร เอาน้ำพุ่งลงคลองพระอุดม พุ่งลงคลองพระยาเอ่อคลองบางบัวทอง พุ่งลงมาที่คลองพระยาบรรลือ ทำให้บางบัวทอง นะลาดหลุมแก้ว แล้วบางกรวยแล้วจังหวัดในภาคตะวันตก เอ่ออำเภอจังหวัดในภาคตะวันตกเสียหายย่อยยับ ที่เสียหายย่อยยับก็คือว่าการผันน้ำที่ไม่อยู่ในแผนไง นี่แหละคือชี้ให้เห็นว่าการวางแผนวางผังนี่มันสำคัญ แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าเกินเท่านั้นเท่านี้แล้วเราจำเป็นต้องลงมาจุดนี้แหละชาวบ้านก็รับทราบอยู่ เราก็สามารถที่จะเขาก็รับรู้อยู่ก่อนแล้วเรามาเตือนเขานิดเดียวเขารู้แล้วเขารับทราบอยู่แล้วเขาก็ช่วยในการที่เขาช่วยเหลือตัวเองแล้วเราเข้าไปช่วยมันก็เบาแรงกันไปมันก็ทันไง แต่ปีห้าสี่นี่มันไม่ทัน ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าที่เขาไปตัดคันน่ะ ผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ ชาวบ้านเป็นคนของผมผมก็รู้ ส่งคนไปถ่ายรูปก็ถูกถีบเรือ ก็จมน้ำ เพื่อจะดูเขาตัดทำไม อันนี้ก็อย่าไปรื้อฟื้นมันเลยแต่เรามาพูดเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในวันข้างหน้า ย้อนไปอดีตมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่ามัน มันก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับว่าเราจำเป็นต้องมีแผนมีผังในการระบายน้ำมีแผนมีผังในการที่จะผันน้ำคำว่าผันน้ำนี่แปลว่ามันไม่ไหวแล้ว เอาน้ำเยอะๆมาให้เขาแล้ว และอีกอันหนึ่งนะครับขอฝากทางส่วนราชการเลยนะครับว่าในการบริหารจัดการน้ำนี่อย่ากักน้ำเป็นทอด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  สมมติว่าทุ่งเจ้าเจ็ดบอกว่า จะระบายน้ำลงทุ่งพญามลือ ทุ่งพญามลือบอกว่าส่งลงมาไม่ได้ มีนักการเมืองก็ดีมีประชาชนก็ดีมีใครต่อใครบอกอย่าเพิ่งสั่งอย่าเพิ่งสั่งลงมา ขอให้เก็บไว้ก่อนอย่างนี้อย่าทำเด็ดขาดนะครับ มันจะเกิดสึนามิเมื่อตอนเราระบายมาเพราะเราไปเพิ่ม เราไปทำอ่างขึ้นที่ทุ่งเจ้าเจ็ดอ่ะเพิ่มปริมาณน้ำน้ำนี่จะเติมลงทุ่งเจ้าเจ็ดอยู่ตลอดเวลา แต่ข้างล่างบอกไม่ต้องระบายอย่าเพิ่งระบายก่อน อย่างเนี้ยไม่ได้ นะไม่ได้เด็ดขาดต้องระบายต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจะใช้แก้มลิง ก็ใช้ตามหลักการแก้มลิงทฤษฎีตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แนะนำเราบริหารจัดการอย่างนั้นได้ แต่ว่าต้องใช้แก้มลิง อย่าใช้กักแบบเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดไม่ได้นะครับ ทีนี้ ที่สำคัญก็คือว่า เวลาเรามีน้ำท่วมนี่นะเราไม่ค่อยพูดเรื่องน้ำแล้ง เวลาน้ำแล้งนี่เราไม่ค่อยพูดเรื่องน้ำท่วม ซึ่งต่อไปนี้ผมแนะนำเลยว่าตลอดเวลานะครับ สิบสองเดือนเนี่ยต้องพูดทั้งสองอย่างพูดทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วมเวลาประชุมที่ไหนต้องพูดน้ำแล้งน้ำท่วมด้วย น้ำแล้งลืมน้ำท่วมน้ำท่วมลืมน้ำแล้งอยู่อย่างนี้ แต่ก่อน ไม่ได้แล้ว ต้องต้องต้องพูดควบคู่กันไปนะครับในตอนนี้มีใครจะเสริมอะไรสักนิดก่อนผมพูดยาวไปเดี๋ยวก็จะว่า เอ่อ มันท่านอยากจะเสริมอะไรก่อนแล้วผมค่อยพูดตอนอีกช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ คือผมเอ่อเก็บตกจากที่แต่ละท่านพูดนะครับก็เอาของ ดอกเตอร์สมเกียรติก่อน ที่ดอกเตอร์สมเกียรติบอกว่า ไอ้เกี่ยวเรื่องงานถ่ายโอนนะครับไอ้นี่นี่ผมเห็นด้วยเลยเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา ผมเนี่ยได้รับเรื่องร้องจาก อบต.แห่งหนึ่งนะครับว่า เขาเนี่ย รับงานมาแล้วเนี่ย ไม่ไม่สามารถที่จะดำเนินการซ่อมแซมอะไรได้พวกนี้เกี่ยวเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องช่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเทคนิคมากกว่าด้านเทคนิคเขาไม่ทำงาน ผมไปดูพื้นที่นะครับผมไปดูพื้นที่ผมไปดูอาคารที่เราถ่ายโอนแล้วเป็นอาคารที่ใหญ่ เป็นอาคารที่ใหญ่ผมว่าที่เขาให้ถ่ายโอนนี่หลักการก็คือชลประทานขนาดเล็กให้ถ่ายโอนแต่ผมว่าไอ้นี่มันเกินกว่าขนาดเล็กอ่ะพยายามตั้งงบประมาณให้ต่ำให้เป็นขนาดเล็กให้ได้ย่อลงมาถือว่าขนาดเล็กสักร้อยล้านนี่ตั้งลงมาเก้าสิบเก้าล้าน ทำให้เป็นขนาดเล็กเพื่อ ไม่ยุ่งยากกับการเปิดโครงการนะแต่พอทำเสร็จมันก็เป็นขนาดเล็กใช่ไหมครับเพราะของงบประมาณเป็นขนาดเล็กมันก็เป็นขนาดเล็ก มันก็มีกฎหมายบังคับบอกว่าต้องถ่ายโอน ทีนี้ผมคิดว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยน้ำมันเชื่อมโยง เชื่อมโยงกันตลอดการบริหารจัดการน้ำไม่ง่ายเหมือนกับการจะจราจรบนถนนจราจรน้ำเนี่ยผมคนพูดคนแรกนะครับว่าจัดจราจรน้ำเนี่ย ไม่ง่ายเลย น้ำมันไหลตลอดเวลาเหมือนดรสมเกียรติว่า แต่รถเนี่ยเราเป่าปี๊ดมันก็หยุดแล้วนะฮะมันไม่ง่ายงั้นการบริหารจัดการน้ำที่ผ่าน ทางน้ำซึ่งต้องเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายแบบนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเอกเทศของหน่วยงานเดียวนะที่บริหารจัดการน้ำ พอเราถ่ายโอนไปปั๊บเนี่ยการปิดเปิดเขาไม่ใช่เกี่ยวกับเราแล้ว เราต้องไปขอร้องเขาแล้วแล้วมันจะทันไหมครับไม่ทันเหตุการณ์แล้วก็เวลาที่ เราจะระบายน้ำเราจะเตรียมความพร้อมว่าทางน้ำเราต้องมีความพร้อมในการระบายเนี่ย แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเตรียมความพร้อมเหมือนเราได้เตรียมความพร้อมเพราะว่ากรมชลเนี่ยเป็นแม่งานหลักในการ บริหารจัดการน้ำในการระบายน้ำ ต้องไปบอกไอ้อบตมันต้องคอยเปิดอยู่อบตก็ บอกผมไม่ได้ซ่อมนะประตูมันปิดเปิดไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้เลยผมว่าควรจะไปทบทวนนะฝากฝากอธิบดีกรมชลประทานไปว่า ควรจะไปทบทวนดูว่า ในเรื่องกรณีถ่ายโอนเนี้ยอันไหนที่ควรจะ เขาเรียกว่าเอาขัดมาดูอะ ถ้าไม่ดูเองได้ก็เหมือนกับว่าไปดูแลไปช่วยเหลือเขาอะ ไปติดตามอยู่ตลอดเวลาว่า มันจะใช้งานได้อยู่ไหมมีปัญหาอะไรไหม ถ้าไม่ถ่ายโอนครับ ก็เหมือนว่าเหมือนลูกอะ เราเป็นผู้สร้างก็ลูกของเราอะลูกของกรมชลอะ
โอเค
ผมมีประเด็นสำคัญอยู่นิดหนึ่ง อันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ จะเอาประสบการณ์ในอดีตมายกตัวอย่าง
เอาเอาสั้นๆนะครับ
ผมอยากให้ การบริหารจัดการน้ำเนี่ย กรณีเกิดอุทกภัยผมขอให้เป็นเอกเทศนะครับ ขอให้เป็นเอกภาพเอกภาพมากกว่าเอกภาพอย่าอย่าบริหารจัดการน้ำตามคำสั่งเอ่อเขาเรียกว่าตามคำขอนะ
อืม
อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับฝากทั้งดรสมเกียรติอธิบดีนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างในสมัยนั้นมีการสั่งเปิดเขื่อนเจ้าพระยาโดยนักการเมือง
อืม
ผมขอเอ่ยชื่อนายเล็กจินดาสงวนผมยืนอยู่ข้างหลังท่านผมไปหาใครไม่ทราบในห้องนั้นและท่านก็กำลังพูดโทรศัพท์ท่านบอกว่ากรมชลประทานจะทำเอง ท่านจะมาสั่งการไม่ได้เราทำตามท่านไม่ได้เราดูในภาพรวมเราไม่ได้ดูเฉพาะจุดดังนั้นเราไม่สามารถที่จะตามใครได้ผมขอฝากสิ่งเหล่านี้นะครับขอให้
อืม
บริหารจัดการน้ำให้เป็นเอกภาพ และอีกอันหนึ่งผมจะถามดรสมเกียรตินะครับว่าณวันนี้ถ้าเกิดกรณีอุทกภัยขึ้นมานะครับ ผู้บริหารสูงสุดที่จะตัดสินใจสั่งการในกรณีฉุกเฉินหรือผันน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนโดยส่วนรวมมากๆอย่างนี้ใครเป็นผู้ตัดสินครับ หน่วยงานไหนกรมชลหรือว่าสตชหรือใครนะครับ อาจารย์สมเกียรติตอบให้สักนิดหนึ่ง
อืมเป็นคำถามที่ดีมากครับ ท่านอาจารย์
มีกฎหมายในมาตรายี่สิบสี่โทษทีมีมีกฎหมายบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับ จริงๆแล้ว ยี่สิบสี่ เนี่ยในพรบน้ำกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยไปด้วยกัน คือก่อนที่จะเกิดภัยตรงนั้นนะครับ มาตรา ยี่สิบสี่ กำหนดเอาไว้ว่านายกจะต้องลงมาเพื่อในเชิงป้องกันแล้ว แต่ว่าท่านนายกท่านมอบให้กับท่านรองนายกดูแล เพราะฉะนั้นทั้งกรมชลทั้ง อี แก ที ทั้งใครก็ตามนะครับ ต้องเข้าสู่กระบวนการของเอ่อกนช คือคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับ แล้วก็หากว่าภัยขึ้นสูงขึ้นมาแล้วปั๊บก็มีท่านนายกแล้วครับ ภายใต้การกำกับ แล้วก็ภายใต้คำแนะนำของกนชครับ ก็ขออนุญาตว่าตอนนี้เองก็มีหน่วยงานกลางเข้าไปดูแลโดยการกำกับของท่านนายกรัฐมนตรีครับ